สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตพริก ที่เพาะเอาไว้นะเดือนมกรานะคะ พี่น้อง มาดูพริกก็ ต้นก็ใหญ่แล้วเนาะเดือนหน้าก็จะเอาไปปลูกข้างนอกหน้าร้อนประเทศฟินแลนด์นะคะ กลางกลางปีเนาะ ก็เดือน5วันที่12 13ถ้าอากาศดีก็จะเอาออกไปข้างนอกนะคะ ประเทศฟินแลนด์จะ เพาะล่วงหน้าก่อนเนาะจะช้ามากอากาศเย็นนะคะ ดินเย็น เวลาเราจะเอาไปปลูกก็เราต้องเพาะล่วงหน้าประมาณ5เดือนก่อน เดือน5วันที่12 13ก็จะเอาไปลงกระถาง ในเต็นท์ปลูกผักนะคะ มาดูว่า มีอะไรเนาะพี่น้องก็อันนี้ก็ถั่วพุ่มนะคะ อันนี้ก็ ดิฉันก็ได้ตัดเนาะ ตัดยอดเขาทิ้งเนาะไม่ให้เขา ออกเลื้อยยาวเนาะ ประมาณ3อาทิตย์ก็จะเอาไป ลงดินข้างนอกนะคะ ดูไปยังไม่เอาลงดินเนาะให้อากาศเขาอยู่ตัวก่อน ประมาณ วันที่15 16เดือน5เนาะพี่น้องเดือนหน้า ให้ หญ้าเขาเขียวก่อนเนาะดินเขากำลังเย็นอยู่นะคะ พื้นดินเขาเย็นอยู่ อันนี้ก็จะไปลงกระถางข้างนอกเนาะ เวลาปลูกผักก็จะสังเกต อากาศข้างนอกด้วยเนาะ ถ้าหญ้าขึ้นเขียวก็จะปลูกผักไทยได้เนาะ อันนี้ เมื่อวานฝนตก วันนี้เขาว่าฝนจะตกอีกนะคะ ถ้าฝนตกก็จะดีมากเลยหญ้าเขาก็จะเขียว น้ำแข็งก็จะละลายเนาะ ในดินนะ อันนี้ก็จะเป็นซุกินี่เนาะสีขาว อันนั้นก็กะเพราเพิ่มนะคะ เซมเอาไว้เผื่อ บางต้นเขาก็ตาย ก็ปลูกเพาะเอาไว้เนาะ เผื่อเอาไปเซม กะเพราก็อยู่ข้างนอกคะน้าก็อยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็มีต้นหอมเบ่งไทยก็อยู่ข้างนอก มีกวางตุ้ง เดี๋ยว อากาศดีๆก็จะไปถ่ายให้ดูนะคะข้างนอก เขายังไม่ฟื้นตัวเนาะ